ทึ่งครึ่งโครมลั่นป่า เสมือนว่ามีกองทัพยกมา ท่านพิเภก จงเปิดตำราของท่านดูสิว่า มีเสียงเสียงหนึ่งอึกระทึกครึกโครมเปรียบเสมือนว่ามีกองทัพยกมามีจริงหรือไม่
เก้าของฉันจะลองเปิดตำราดูพระพุทธเจ้าค่ะ โหลาเอกเจ้าตำรา โหลาเอกเจ้าตำราจะขอทายว่าตามบ่งชี้ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แสงตรงสี่แยกไฟแดงพอดีพอดี ตำรวจจับปรับไปห้าสิบแถมยังถูกริบใบขับขี่ และเปิดตำราด้วยทันที ก็รู้ดีใครยกมา
โหนเอกเจ้าตำราจึงเปิดตำราก็รู้ว่ากองทัพที่ยกมานั้นคือผู้ใด
ขอเดชะ เกล้ากระหม่อมพิเภกได้เปิดตำราเสร็จสิ้นแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
เป็นเช่นไรบ้าง
อีกไม่กี่เพลาข้างหน้า จะเกิดศึกสงครามครั้งใหญ่ขึ้น เจ้านำทัพนั่นก็คือ เจ้าพระนคร กรุงลงกา พระเชษฐาทศกัณฐ์พระเจ้าค่ะ
เมื่อทศกัณฐ์ ต้องการจะเล่นเกมสงครามกับข้าพระราม พระน้องพี่ จงจัดเตรียมไพร่พล ลาวานอนทั้งสิบแปดมงกุฎให้พร้อม พี่พระรามจะออกต้านศึกทศกัณฐ์ด้วยตัวพระองค์เอง
คุณเจ้าพ่อ
พระเจ้าค่ะ
จัดเตรียมกองทัพ เหล่าสวาวานอน
ขันพอได้เลิกได้เบิกทัพพลเขเจนจับอาวุธมันหอกดาบแหลมเล่าก้าวทันบุกประจันบัญจามิตรอย่าคิดเกรง
สั่งเคลื่อนทัพเข้าสู่สนามรบเพื่อจะพบด้วยทศกัณฐ์เจ้าลงกา
พลหอกถือหอกควงกลองกลับต่างขยับย่างเหาะดูเหมาะแม่งพลกระบี่ถือกระบี่ทีนักเลงคือเพลงโหลันสนั่นกรุง
เราวานอนตะละตน ครั้นเมื่อรับบัญชาก็หมายใจใคร่มุ่งหน้า นำทัพเข้าต้านศึก ด้วยทศกัณฐ์อารี สุขที่ประหลัดทัพ ผู้กำกับให้ผล
ทหารเหล่าเก่าทันเหล่าเก่าทันขยันยิ่ง จับยิงแม่นยำไม่ย่อย่นเอ่ย
หนุมานพานสมร ขุนวานอน มีนามให้พหลพลโยธา
ทหารหอกถือหอกถือหอกออกผจญ แต่ละคนการชำนาญฤทธิ์เอ่ย
วัยวุฒิวุฒิไกร สายเลือดของพญาพาลี
ทหารดาบแฝงดาบแฝงดาบฟ้าฟังแฝง แต่ฟังแทงแต่ละทีไม่มีผิดเอ่ย
รองประหลัดทัพนั่นคือพระอนุชา ทรงเสด็จมาตรวจให้ผล
ทหารมาขี่มาขี่มามาประชิด มาประจานมิตรไม่ย่นย่อ ต่อเตีย
เหล่าสวาวานอน ผู้นำทัพ แห่งพระป่า องค์รามาอวตาร เสด็จตรวจตาให้พลทหารด้วยพระองค์เอง องค์พระรามเคลื่อนทัพไป สุครีวิธีใดตัดสร้างวานอน
กูยกทัพมาครั้งนี้ ไม่พ่ายแพ้มึงอีกแน่นอน
ถ้าเก่งจริงแน่จริง
เข้ามา ลองมาดู
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานบ้านสีชมพูครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ยังรักและความเมตตานะครับยังนั่งชมผลงานการแสดงนะครับถึงไฟจะดับไปเมื่อกี้นะครับยังเล่นก็คนก็ยังแน่นเหมือนเดิม
ต้องขอโทษบรมครูด้วยนะครับหรือทางด้านโขนด้วยนะครับหากว่าแม้นว่าพวกเรานะครับทีมงานบ้านสีชมพูพระเอกคุณหนูรักแท้นะครับทำการแสดงตรงไหนไปผิดพลาดบ้างอะไรบ้างเราไม่ใช่มืออาชีพเราเป็นพระเอกลิเกกันนะครับแต่อยากจะถ่ายทอดผลงานนะครับในการแสดงโขนให้กับท่านผู้ชมชาววัดเขาแก้วได้ชม
ต้องบอกว่าอ่า
ตอนนี้โคนจะหมดแล้วไม่มีแล้วโคนสดจะไม่มีแล้วนะครับตอนนี้
อ่ะ แล้วท่านผู้ชมก็จะหาชมได้ยากมากนะครับถ้าจะชมจริงๆต้องไปชมที่โอ้โหยังโรงละครเลย
ครับ
อ่านะอันนั้นคือโคนสมเด็จนะครับของ
นะครับค่าบัตร ครับผม
คือโคนสมเด็จนี่กับโคนสดจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าโคนสมเด็จคือปิดหน้า
ครับผม
มีคนพากให้มีคนเจรจาให้แต่โคนสดร้องเองเต้นเองพูดจาเองหมดเลยทุกอย่าง
ครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณอ่าทีมงานที่
จ้าเอ๋นิยมศิลป์
ท่านเอกนิยมศิลป์นะครับนะ
พี่ชายครับ
เป็นพระเอกลิเกด้วยนะครับเรานำเครื่องแต่งกายมาให้เรานะครับขอบคุณพี่ตาเอกนิยมศิลป์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานประยุทธ์ดาวใต้
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
นะครับโขนสดโลกพระราชทานนะครับก็นำน้องๆมาช่วยด้วย